สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับ Benz Thonglor เสนอ เจียดเวลาหาสุข
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่เจียดเวลาหาสุขเช่นเคยครับคุณไก่เจตสุภา Benz Thonglor และผมชัยวัฒน์อนุตกุลชัยครับวันนี้เป็นเรื่องตัวจริงตัวปลอมนะฮะที่คุยกัน <laughs> ไม่บอกว่าเราเป็นตัวปลอมครับ
ก็เราปลอม เราปลอมเราปลอมจริงๆแล้วท่านผู้ชมก็รู้พี่จะพูดเรื่องอะไร
เราปลอมยังไงฮะ ครับ
เราปลอมเพราะว่าทางพระพุทธศาสนาสอนในเรื่องว่าเราไม่มีตัวตนใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
เราเป็นเพียงแต่ขันธ์ห้า
อืม
ตรงนี้ก็เป็นประเด็นเหมือนกันว่าคนศึกษาไปแล้วก็ชอบพูดว่า
ครับ
เราเป็นเพียงแต่ขันธ์ห้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
เราเป็นเพียงตัวปลอมเราไม่ใช่ตัวจริงแต่ในความเป็นจริงแล้วขันธ์ห้าเนี่ย
ครับ
ท่านหมายถึงเวลาที่เขาทำงานรวมกันแต่ละครั้งขึ้นมาตั้งเป็นขันธ์ห้าขึ้นมาก็คือ
ครับ
มีรูปมีการเห็นมีความรู้สึกกับสิ่งที่เห็นมีเวทนามีการจำได้ในสิ่งที่เราเห็นนั้นสัญญา
ครับ ครับ
สังขารก็คือมีความคิดปรุงแต่งในสิ่งที่เราเห็นเริ่มเข้ามาละเริ่มกิเลสเริ่มเข้าแล้วตัววิญญาณเนี่ยจริงๆหมายความถึงต้องแต่เขาไปทำงานร่วมกับตาคือรูปเนี่ยแล้วก็
อืม ครับ ครับ
เข้าใจในเรื่องนั้นๆนะคะ
อืม
เนี่ยคือการทำงานครั้งหนึ่งแล้วมันทำงานครบขันธ์ห้าจึงจะเกิดขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดเรื่องขันธ์ห้าขันธ์ห้าแล้วเราบอกว่าเราไม่ได้เป็นตัวจริงอะไรเราเป็นตัวปลอมเนี่ยอย่าไปเหมารวมเลยว่าเราคือขันธ์ห้า
อืม อืม
เราจะเป็นขันธ์ห้าเมื่อมันทำงานครบ
เป็นครั้งครั้ง
เป็นครั้งครั้งเท่านั้น
แปลว่าเรานั่งอยู่เฉยๆ ธรรมดาไม่มีอะไรไม่สุขไม่ทุกข์ไม่รู้สึกอะไรอันนี้ยังไม่เป็น
ยังไม่เป็นขันธ์ห้า
เรานอนหลับไปก็อาจจะยังไม่เป็น
ยังไม่เป็นขันธ์ห้ามันจะต้องมีการทำงานครบเนี่ยห้าขันธ์เนี่ยค่ะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทีนี้ประเด็นพี่ไม่ได้จะมาสอนธรรมะในลักษณะของอภิธรรมหรืออะไรหรอกนะคะที่พี่บอกว่าเราเป็นตัวปลอมเนี่ยมันปลอมหลายอย่าง
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
คือเนี่ยการที่อธิบายโดยขันธ์ห้าเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นการดึงเรียกว่าดึงแยกเราออกจากความเป็นชิ้นๆจากความเป็นคน
ชิ้นๆนะฮะ ครับ
เป็นเราเนี่ยคือการดึงออกมาพอเราดึงความเป็นเราออกมาท่านจึงให้ความสำคัญในการสอนขันธ์ห้า
อืม ครับ
เพราะว่ามันจะทำให้เรารู้ว่าอ๋อที่จริงแล้วมันต้องทำงานเป็นครั้งนี่
อืม
แล้วแต่ละขันธ์เนี่ยมันก็เป็นเพียงกับสภาวธรรมตามความเป็นจริงในแต่ละเรื่อง
ครับ
มันไม่มีตัวตนที่ไหนเวลาเราพูดเรื่องไม่มีตัวตนเนี่ยต้องเข้าใจว่ามันไม่มีตัวตนไม่ใช่ไม่มีทั้งแท่งอย่างนี้
อืม ครับ
หรือไม่มีขันธ์ห้าไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
ไม่มีเพราะมันไม่ได้ทำงานมีครั้งหนึ่ง เมื่อมันทำงานขึ้นมาครั้งหนึ่งก็มีและเพราะฉะนั้นชีวิตเราในแต่ละวันในแต่ละชั่วโมงที่ผ่านไปมันมีตัวตนไม่มีตัวตนมีตัวตนไม่มีตัวตนเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปรีบปฏิเสธว่าเราไม่มีตัวตน
ครับ อืม ครับ อืม อืม
บางทีมันก็มีบางทีมันก็ไม่มีของมันเองตามธรรมชาติอยู่แล้ว
ครับ เพียงแต่ยังไงต้องเห็นมันหรือว่าเราก็ต้อง
เห็นไม่เห็นก็มีตัวตนและไม่มีตัวตนอยู่แล้วพี่แอดค่ะการเห็นว่ามีตัวตนก็ดี
ครับ ครับ
สติเกิด
อืม
การเห็นว่าไม่มีตัวตนก็ดีสติเกิดแต่ถึงเราจะเห็นหรือไม่เห็นก็ตามมันก็เป็นของมันอย่างนี้อยู่แล้วเพราะนั้นเรียนธรรมะแล้วอย่างงงอย่าสับสนแล้วก็พยายามท่องคำจำกัดความให้ได้เพื่อที่จะเป็นคนเข้าใจพระพุทธศาสนามันจะทำให้ไม่เข้าใจเข้าไปใหญ่
ครับ มันก็เป็นอย่างนี้ ครับ อืม อืม
นะคะการเข้าใจพุทธศาสนาคือการรู้ว่าสภาพเหล่านี้สภาพมีตัวตนมันก็มีอยู่จริง
ฮะ ครับ
สภาพไม่มีตัวตนมันก็มีอยู่จริงเพียงแต่เราอาจจะเห็นหรือไม่เห็นเท่านั้นเอง
อืม ครับ
แต่ประเด็นของพี่เนี่ยพี่จะเน้นในเรื่องของ การที่เราไม่สามารถแยกตัวเราเขาเรียก detach ตัวเราออกมาจากการมีตัวตนได้มันก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเอาเข้าตัวหมดไม่ว่าการหาเงินการทำบุญทำทานที่เราพูดไป3
อืม
สัปดาห์แล้วการที่เราจะเป็นคนรักษาศีลอะไรทั้งหลายทั้งปวง
ครับ
ก็เพื่อให้เราเป็นคนดีใช่ไหม
อืม
เพื่อให้เราเป็นคนได้รับประโยชน์ที่ดีใช่ไหมเพื่อให้เรามีความสุขใช่ไหมอันเนี้ยมันเป็นเงื่อนไขของพุทธศาสนาที่เราต้อง
ครับ
เขาเรียกว่าจับมันแยกให้ได้ถ้าเราแยกไม่ได้เราก็จะคิดอย่างเงี้ยทำเพื่อตัวตนตลอดเวลา
อืม นี่คือเป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงควรจะเรียนเพื่อเข้าใจสิ่งนี้
ใช่จ้ะ
ความเป็นตัวตนหรือความยึดถือตัวตนเนี่ย
เนี่ยมันมาจากไหนจ้ะมันมาจากไหนพอเราเข้าใจแล้วมันมาจากไหนจากการเรียนนะจ๊ะเราก็ไปฝึกปฏิบัติเราก็จะเห็นที่พี่แอดพูดเนี่ยมันก็จะเห็นความมีตัวตน
ก็จะลดลง อ่า ครับ อืม ครับ ครับ
เห็นความไม่มีตัวตน
อืม
สภาพจิตแบบนี้มันจะเป็นสภาพจิตที่เริ่มยอมรับได้
ครับ
อ๋อเข้าใจละพระพุทธศาสนาคืออย่างนี้นี่เองอ้าว
อืม
ไม่ใช่เรื่องที่แบบทำคุณงามความดีหรอกเหรออ้าวพระพุทธศาสนาสอนเรื่องให้ละตัวละตนในลักษณะที่ไม่ให้เรายึดติด
อืม ครับ
ไม่ว่ากับสิ่งที่เราหามาได้โภคทรัพย์ต่างๆ
อืม
หรือยึดติดกับความสัมพันธ์ ต้องเป็นเธอเท่านั้นเป็นฉันเท่านี้ถ้าอย่างนั้นความสัมพันธ์เราแตกแน่นอนไม่ยึดติดกับชื่อเสียงยศถาบรรดาศักดิ์
ครับ
ไม่ยึดติดกับเงินทองและ
อืม
ท้ายที่สุดคือไม่ยึดติดกับเขาเรียกอะไรยึดติดกับความเป็นมนุษย์
ครับ
ก็คือมองเห็นความตายเป็นเรื่องปกติธรรมดาเป็นธรรมะชนิดหนึ่งเป็นเรื่อง
อืม
in general ใครก็ตายทั้งนั้นน่ะไม่ใช่เราตายคนเดียว
ครับ ครับ
ไม่ใช่พ่อแม่เราตายเท่านั้นทุกคนพ่อแม่ตายเหมือนกันเราตายเหมือนกันลูกตายเหมือนกัน
อืม ครับ
คู่รักสามีภรรยาเพื่อนฝูงตายจากเหมือนกัน ไม่จากอันนี้เริ่มเข้าลักษณะธรรมะทอล์กเล็กๆไม่จากเป็นก็จากตาย
ครับ
ผู้ใหญ่ท่านพูดพี่ก็พูดตามนะแต่เป็นเรื่องที่เราฟังแล้วเราไม่สะดุดเพราะเราได้ยินจนชินเพลิน
ครับ
ไม่โภคทรัพย์จากเราไปก่อนเราก็จากมันไปก่อนก็ต้องทิ้งไว้ในโลกนี้พี่ถึงบอกมันเป็นธรรมะทอล์กเล็กๆว่าเราได้ยินแล้วเราไม่สะดุด
อืม ครับ
แต่พระพุทธเจ้าท่านเตือนไม่ว่าท่านจะเตือนอะไรสะดุดไว้หน่อย
ท่านเตือนยังไงฮะ
ท่านก็เตือนนี่ไง ความตายคืออะไรความตายนั้นได้แก่ความจุติความเคลื่อนไปจากหมู่สัตว์นั้นๆแห่งเหล่าสัตว์นั้นๆความทำลายความหายไปมัจจุมรณะกาลกิริยาตายทั้งนั้นแปลว่าตายหมดความแตกแห่งขันธ์ทั้งหลายที่เมื่อกี้เราพูดความทอดทิ้งร่างกายความเข้าไปตัดขาดแห่งชีวิตินทรีย์
ครับ อืม อืม
สำคัญหมดเลยที่พี่พูดมาทำไมต้องอ่าน การที่เราเคลื่อนเป็นความธรรมดาไหมเพราะว่าเราเคลื่อนตลอดเวลา
ธรรมดา ครับ
จิตเราก็เคลื่อนตลอดเวลาความตายมันเป็นเพียงจุดหนึ่งที่วัดทางด้านกายภาพว่าทุก100 ปีตายแล้วก็ไปเกิดใหม่ไอ้ตรงจุดเนี้ยที่จริงถ้าเรามองเป็นเรื่องเล็กว่ามันแค่เคลื่อน
อืม
เป็นจุดแห่งการเคลื่อนจุติแปลว่าเคลื่อนไม่ได้แปลว่าเกิด
ครับ
แปลว่าเคลื่อนไป
อืม
นะมัจจุมรณะอะไรท่านก็ว่าไปกาลกิริยาความแตกแห่งขันธ์ก็สำคัญทำไมล่ะในเมื่อมันเคลื่อนไปความแตกแห่งขันธ์คือตอนที่มันจุดที่มันเคลื่อนแล้วยังไม่เกิดกายภาพไม่เกิดรูปเนี่ยมันก็เป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งของธรรมะต่างๆคือขันธ์ต่างๆแต่ยังไม่มารวมกันทำงานเป็นขันธ์ห้า
ก็เลยยังไม่เป็น
ยังไม่เป็นขันธ์ห้า
ตัวตนอะไรขึ้นมาสักอย่างครับ
ใช่จ้ะ ของเราก็จะไม่มีช่วงที่เคลื่อนไปแต่เมื่อไหร่ไปเกิดแล้วเริ่มมีละ
ครับ อืม
แล้วก็ความเข้าไปตัดขาดแห่งชีวิตินทรีย์สำคัญทำไม
อืม
ชีวิตเนี่ย ถ้าเราไปมองมันยิ่งใหญ่นักหนานะคะพี่แอดเราจะมองว่าโอ้มันสำคัญมาก
อืม
โอ้ชื่อเสียงที่เราสร้างสมมาความรู้ที่เราศึกษามาพระพุทธศาสนาที่เราอยากจะรักษานักหนาทั้งที่ตอนนี้มันไม่มีแล้วเถรวาทมันเหลือแค่5ประเทศในโลกทั้งหลายทั้งปวงเรื่องใหญ่หมดเลยเงินทองสำคัญหมด
อืม
แต่ในความเป็นจริงชีวิตคืออะไร just a breath of life ชีวิตอินทรีย์คือ ปิดเลย
ลมหายใจ
ปิดปุ๊บ
ครับ
จบแล้ว
อืม
ความตัดแห่งชีวิตอินทรีย์ก็คือแค่ไม่หายใจ ก็จบเรื่องหมดลมก็หมดเรื่องโบราณท่านพูดอย่างนี้เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องใหญ่
อืม ครับ
ทำมาหากินสารพัดร่ำรวยนอนแล้วไม่ตื่นสักกะ
อืม
ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่อันนั้นก็ยังไม่สำคัญเท่าที่พี่อยากจะพูดก็คือว่าพระพุทธองค์ท่านบอกว่าเราต้องละทิ้งโภคทรัพย์ไว้ถึงแม้คนโบราณจะพูดแต่พระพุทธองค์ท่านพูดก่อนนะคะคำว่าละทิ้งโภคทรัพย์ไว้เนี่ยท่านพูดแรง
ครับ
มาก
ว่าไงฮะ
ท่านบอกว่า โภคทรัพย์โภคสมบัติทั้งหลายย่อมละทิ้งสัตว์ไปก่อนบ้างสัตว์ย่อมละทิ้งโภคสมบัติเหล่านั้นไปก่อนบ้างอันนี้ธรรมดาดูกรราชโจรผู้ใคร่กามพวกชนเป็นผู้มีโภคทรัพย์มิได้เที่ยง
อืม ครับ อืม
โจรผู้ใคร่กามคือใคร
คือพวกเรา
คือพวกเรา
ครับ
เอามันเข้าไปเอาต้นไม้ไปอยู่ในบ้านเอาภูเขาไปอยู่ในบ้าน
อืม อืม
เอาธารน้ำไปอยู่ในบ้านเอาวงกลมไปอยู่ในบ้านบางคนก็เอาวัดไปอยู่ในบ้านนะคะ
ครับ
ไม่รู้อะสารพัดขนมันเข้ามาในบ้านจนบ้านไม่มีที่จะนอน
อืม ครับ
มีแต่วัตถุมงคลเต็มไปหมดเนี่ยท่านพูดว่าราชโจรเพราะอะไรเพราะเราอะกำลังขโมย
อืม
สมบัติของโลกมาเป็นของเราแต่เพียงผู้เดียวท่านถึงบอกว่าเราเนี่ยร้ายนัก
อืม
เราเนี่ยคือราชโจร
อืม ครับ
นะคะสมบัติสมมุติว่า เอาผู้หญิงมันพูดอะไรไม่ได้นอกจากเพชรนะ
อืม
เพชรเนี่ยเงินสมมุติว่า5
อืม
ล้านบาท
ครับ
นี่เราขโมยสมบัติของโลกนะพี่แอด
อืม
เราเอาเงิน5 ล้านบาทเพื่อจะเอามาใส่ไว้ปลายนิ้วก้อย
อืม
แต่เงิน5 ล้านบาทมันทำประโยชน์ให้คนอื่นได้มากกว่านี้
เยอะแยะครับ
เยอะแยะไปหมดเนี่ยเราคือราชโจรเราอะขี้ขโมย
อืม เพื่อเอาสมบัติมาไว้เป็นของตัวเองคนเดียว
เป็นของตัวเราเองคนเดียว
โอ้โห ฮะ
ไม่แบ่งปันให้คนอื่นเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นพี่บอกว่าตรงเนี้ยแสบอะคำพูดท่านอะแบบมันแรงแต่ใช่อะ
ครับ อืม ครับ
มันก็จะเกิดสติขึ้นมาว่าอ้าวแล้วจะมีไปทำไมล่ะเยอะๆ
อืม
ก็มีแค่พอว่าใส่แล้วไม่อายใครพอสมอยากนิดหน่อย
ครับ
แต่อย่าให้มันเกินที่พี่ยกตัวอย่าง5
อืม
ล้านเนี่ยคนรวยเขาไม่ใช่5นะเขา500 ล้าน 5,000 ล้าน
อืม
ที่พี่ยก5 ล้านเนี่ยคน ที่ไม่มีเงินก็จะขาดใจตายอยู่แล้ว
อืมโอ้โหใช่ฮะ
แหวนวงหนึ่ง5 ล้านเนี่ย
ครับ
มันจะคั่งอยู่แล้ว
อืม
เนี่ยเราจะได้เห็นภาพไงจ้ะว่าเราขโมยสมบัติของโลกเราเน่ะเป็นตัวปลอม
อืม ครับ
เราไม่ใช่ตัวจริงแต่เรายังบอกว่าเราจริงโดยการเอาสถานภาพเหล่านี้มาวางไว้ที่ตัวเราเอาแหวนวงละ5
อืม
ล้านเอารถคันละ10 ล้านเอาปริญญาเอกมัน10 ใบซึ่งไม่มีหรอก10
อืม
ใบแต่พี่พูดให้มันเวอร์เข้าไว้
ครับ
เอา เงินเดือนสูงๆ
หรือบ้านเป็นร้อยล้าน ครับ
บ้านเป็น100 ล้านเอาสถานภาพของการที่เราไม่ได้ชื่อนางแต่ว่ามีคำนำหน้าอย่างอื่นอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เราเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นตัวตน
คือถ้าบางคนบอกว่า เขามีได้เพราะว่า ทรัพย์สินเขามีฐานะเขามีเขาไม่เดือดร้อน แต่ถ้าไปเทียบกับคนที่ไม่มีอาจจะเป็นเรื่องใหญ่อะไรแบบนี้มันต้องมีการเปรียบเทียบอะไรแบบนั้นไหมฮะหรือว่ามันเกิดจากอะไรถึงจะบอกว่าอันนี้เยอะไปแล้วอันนี้เป็นมหาโจรแล้วอันนี้ไม่เป็น
เกิดจากจิตสำนึก
ครับ
นะคะที่เราพูดเนี่ยเหมือนสมมติคนมีเงินนะคะอาจจะโกรธพี่เล็กๆวันนี้อุ้ยตายแล้วเธอมาว่าฉันแล้วเธอใส่ทำไมล่ะเนี่ยต่างหูไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ อืม
พี่พูดให้เห็นภาพว่าเห็นไหมว่าการถ่ายเทของทรัพย์โภคทรัพย์ต่างๆในโลกนี้มันถ่ายเทไปแบบไม่สมดุลเนี่ย
ครับ
ทำให้มันเกิดการเหลื่อมล้ำต่ำสูงโดยเฉพาะประเทศเราเนี่ยเรามีคนจนเยอะกว่าคนรวยใช่ไหม
อืม ครับ
คนระดับชั้นกลางระดับชนชั้นกลางก็ยังน้อยอยู่
อืม
แล้วเราไม่เจือจานประเทศมันก็ไปไม่ได้แต่พี่ไม่ได้เป็นนักสังคมสงเคราะห์ที่จะมาพูดเรื่องนี้ว่าอ่ะไปแบ่งปันให้สังคมมั่ง
อืม
พระพุทธศาสนามี แนวคิดอันหนึ่งเป็นแนวคิดใหม่นะคะที่ทำโดยท่านติชนัทธัน
ครับ
ที่เรียกว่า social engagement
อืม
ก็คือการเข้าไปทำประโยชน์ให้สังคม อันนี้เป็นแนวความคิดใหม่แต่ในความเป็นจริงมันมีอยู่ตั้งแต่สมัยพุทธกาลเพียงแต่มาใช้คำให้แตกต่างไป
ครับ
พระพุทธเจ้าท่านก็ให้สังคม ในลักษณะของสังคมสงเคราะห์เหมือนกันแต่ให้ในลักษณะคำสอน
อืม ครับ
ให้ในลักษณะที่ให้ความรู้ให้ประโยชน์ให้คนเนี่ยเหมือนสอนให้ตกปลาเป็นนะไม่ใช่ให้ในลักษณะของสิ่งของ
อืม ไม่ใช่ให้ปลาครับ
แต่ให้ปัญญา
อืม
อย่างนี้นะคะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่พี่อยากจะชี้ให้ท่านผู้ชมเห็นว่าการที่ท่านพูดว่าเราเป็นราชโจรเนี่ยอย่าไปคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เลยไปหรือว่าท่านพูดแรงไปหรืออะไรงั้น พระพุทธศาสนาเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านสอนคำที่ท่านใช้เนี่ยเป็นตัวสภาวธรรมทั้งนั้นพี่แอด
ครับ
เป็นการเห็นมุมโลกเนี่ยเห็นกว้างขึ้นว่าอ้อเราเริ่มมองเห็นที่พี่พูดตอนต้นรายการว่า
อืม
มีประเทศหนึ่งตอนนี้กำลังร่ำรวยแล้วก็ดูดทรัพยากรของโลกจนโลกจะเอียงแล้ว
อืม
เหล็กก็ไปอยู่ประเทศเดียวเพชรก็ไปอยู่ประเทศเดียวทองก็ไปอยู่ประเทศเดียวอันนี้เป็นในแง่ของรูปธรรมแต่ในแง่ของนามธรรมมันก็เป็นความโลภใช่ไหมที่ดึงไปแล้วอีกหน่อยโลกมันก็เอียงแล้วมันก็ระเบิดตู้ม
อืม ครับ อืม
จบตามที่พระพุทธเจ้าสอนอยู่ดีนั่นแหละ
ครับ
นะคะ
แล้วมีอะไรที่ท่านตรัสอีกแล้วก็น่าจะเอามาบอกว่าเราเป็นตัวปลอมได้อย่างเงี้ย
คือถ้าเราเป็นพุทธมามกะเราจะไม่เป็นตัวปลอมในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะคะคือไม่น้อมให้ไปยึดว่ามันเป็นของเรา
ครับ อืม
นะคะท่านก็บอกว่าดูกรภิกษุทั้งหลายภิกษุเหล่าใดเป็นผู้คดโกงกระด้างพูดพล่อยกรีดกรายโอ้ยแรงหมดคำ
อืม
พูดพล่อยก็พูดไปเรื่อยไม่มีประโยชน์
ครับ
กรีดกรายก็คือ
อืม
อะไรเป็นประโยชน์ไม่ทำนะคะเอาแต่สบายมีมานะจัดโอ้ยหลงตัวฉันนะ
ครับ อืม
การศึกษาขนาดนี้นะฉันเป็นอันนี้ในความหมายของพระภิกษุนะคะมีจิตไม่ตั้งมั่นก็คือไม่ปฏิบัติธรรมไม่ฝึกไม่ปฏิบัติไม่ดูอกุศลกับกุศลที่เกิดขึ้นในจิต
ครับ ครับ
ดูกรภิกษุทั้งหลายภิกษุเหล่านั้นเป็นผู้ไม่นับถือเรา
อืม
แรงนะ เป็นผู้ไม่ปราดแล้วจากธรรมวินัยนี้และย่อมไม่ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมวินัยนี้ก็คือไม่เชื่อคำสอนของท่าน
ครับ
ไม่ปฏิบัติไม่ฝึกไม่ปรือไม่เรียนไม่ศึกษา
อืม
เราก็ยังเป็นตัวปลอม
ครับ
ในไม่ใช่ในพระสูตรนี้ในพระพุทธศาสนาในพระไตรปิฎกมีด้วยพระที่ท่านทรงคัมภีร์ แต่ไม่ปฏิบัติธรรมพระพุทธเจ้าท่านเรียกคุณคัมภีร์เปล่าเนี่ยก็เป็นตัวปลอมอีกเหมือนกันก็คือคัมภีร์เปล่าในที่สุดพระองค์นี้ต้องไปเรียนฝึกกรรมฐานกันเอง
อืม อืม ครับ ครับ
นะคะ และท่านก็สอนในเรื่องของการไม่นับถือการที่ทำให้ธรรมวินัยไม่งอกงามไม่ไพบูลย์ก็เพราะว่าไม่ฝึกนี่เอง
อืม ครับ
อย่าเรียกตัวเองว่าเป็นพุทธมามกะ นะเทปนี้อาจจะแรงนิดนึงที่ส่งไปที่ท่านผู้ชมด้วยว่าอย่าเรียกตัวเองว่าเป็นชาวพุทธถ้าเรายังไม่ฝึก
อืม ถ้ายังไม่ได้ฝึก ครับ
แต่เป็น เขาเรียกอะไรนะเป็น ทางเลือกของท่านพี่พูดในบริบทว่าถ้าเราไม่ฝึกตามพระพุทธเจ้าเราอย่าเรียกตัวเองว่าเป็นพุทธมามกะ
ครับ
เรียกว่า นับถือพระพุทธศาสนายังไม่ค่อยจะใช่เลย
อืม
เพราะถ้านับถือก็คือ ต้องฝึกปฏิบัติเพื่อให้เป็นพุทธะด้วย
ครับ
คำว่าเป็นพุทธะคือเป็นผู้รู้ด้วยรู้ตามท่านด้วยนะคะ
อืม
คำว่าไม่เป็นผู้คดโกงไม่พูดพล่อยมีอะไรพวกนี้เป็นเรื่องของการไม่เจริญสติสัมปชัญญะทั้งนั้นพอไม่เจริญปุ๊บเราก็พูดพล่อยๆ
ครับ
พูดให้คนเชื่อถือในตัวเราเป็นคนไม่มีปัญญาเป็นคนที่มีจิตกระด้างเคยเห็นไหมคนจิตกระด้างใครพูดอะไรก็ไม่ฟัง
อืม อืม
นะคะแต่ถ้าเป็นคนพูดจาโผงผางแต่พูดแล้วมีประโยชน์แล้วฟังคนอื่นในเวลาเดียวกันพี่ไม่ถือว่าเป็นผู้ที่มีจิตกระด้าง
ครับ
แต่เป็นคนที่พูดเพื่อประโยชน์ของมวลมนุษย์นะคะ
ถ้าจะบอกว่าเวลาเราดูตัวเองว่าเรามีสิ่งเหล่านี้ไหมเนี่ยฮะ
อือฮึ
ก็คือก็ใช้การมีสติแล้วก็ดู
ใช่
ใช่ไหมฮะเพื่อจะดูว่าเราเป็นตัวปลอมไหม
ค่ะ
แต่การดูว่าตัวเองเป็นตัวปลอมนะครับการจะยอมรับได้ว่า
มานะไงท่านก็พูดเมื่อกี้ที่พี่กล่าวไงมีมานะจัด
ฮะ ครับยังโอ้โหถือตัวอยู่หรือเปล่าอะไรแบบนี้
การที่เราไม่วางมานะเนี่ยนะซึ่งเป็นกิเลสใหญ่มากนะพี่แอด
ครับ อืม
เราจะไม่เห็นหรอกว่าตัวเราไม่ดี
ครับ
พี่กลับมองว่าคนเราเนี่ยถ้าเห็นว่าตัวเราเป็นคนดีนะอันตราย
อ้าวแล้ว
แต่ถ้าเห็นว่าตัวเราเป็นคนไม่ดีสิ
ดีแล้ว
ดีแล้วแต่คนที่เห็นว่าฉันดีแล้วเนี่ยอันตราย
ครับ อืม
ฉันเข้าวัดฟังธรรมนี่อันตราย
อืม
ฉันใส่บาตรทุกเช้าชอบออกมาพูดนะฉันนับถือศีลห้ามั่นเนี่ยฉันปฏิบัติธรรมเนี่ยพวกนี้อันตรายกับคนที่เขา
พอแล้ว ครับ ทำ ไมถึงพูดว่าอันตราย
ก็เพราะคิดว่าตัวเองดีแล้วไง
อืม
เป็นคนมีมานะจัด
ถ้าเขาบอกว่าอ้าวก็เขาดีจริงเขาทำจริงอย่างที่พูดมา
ก็ไม่ต้องพูดนะดีแล้วมันก็ดีแล้วไง
อืม
ดีแล้วเนี่ยดีแล้วแต่ใส่เลยดีไปหน่อยได้ไหมว่าดีมันก็ไม่เที่ยง
ครับ อืม อ่า
ดีให้ตลอดนะเอาพี่ท้านะถ้าบอกว่าเป็นคนดีๆให้ตลอดนะไม่ใช่ดีๆร้ายๆนะไม่เอานะต้องดีให้ตลอดนะพระพุทธเจ้าท่านสอนพระสูตรนี้เพื่อให้เห็นว่าในความเป็นจริงเนี่ยชีวิตมันไม่ใช่เรื่องใหญ่
ครับ อืม อืม ครับ อืม
เห็นสมเด็จพระสังฆราชท่านเขียนหนังสือทรงพระนิพนธ์นะ
ครับ
ว่าชีวิตนี้น้อยนักเนี่ยท่านก็เอาตรงนี้แหละมาสอนญาติโยม
อืม ครับ
ว่าชีวิตมันเป็นแค่เพียงลมหายใจไม่ใช่เรื่องใหญ่ไอ้คำพูดต่างๆที่มันสวยงามที่พี่บอกธรรมะทอล์ก
อืม อืม
อะไรต่างๆมันแค่เตือนใจ
ครับ
แต่มันเตือนไม่เข้าถึงใจถ้าเราไม่ปฏิบัติจนเห็นอย่างนั้นจริงๆ
อืม หรือว่า ลาภยศ ตำแหน่งสรรเสริญคนมาชื่นชมก็เป็นตัวปลอมของปลอมทั้งนั้น
สรรเสริญสุขและบริวาร ยิ่งปลอมหนักเพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราเอาใส่ตัวเพื่อที่เราจะให้เรามีที่ยืนในสังคม
ครับ
ชัดเจนขึ้นเป็นที่ยอมรับมากขึ้น
อืม
ถ้าสมมุติเราถูกป้อยอเราถูกคนเขาชื่นชมมากๆเราเนี่ยจะหลงง่ายสิ่งเหล่านี้พี่ถึงบอกว่ามันอันตราย
ครับ อืม
ยิ่งทำดีเท่าไหร่คนเขาชื่นชมเราเท่าไหร่อันตรายก็ยิ่งรุนแรงมากไปเท่านั้น
ครับ
สู้คนที่เขารู้ตัวตลอดเวลาถึงแม้เขาจะไม่ได้ทำประโยชน์เพื่อสังคมมากแต่เขาทำประโยชน์ให้ตัวเขาเองเขารู้ตลอดเวลาโอ้สิ่งที่เขาทำไปนี่ไม่ดีนะสิ่งที่เขาทำไปนี่เป็นเรื่องที่ไปเดือดร้อนคนอื่นนะนี่คนเตือนตัวเองคนพวกนี้มีคุณค่ามากกว่าคนที่ได้รับการยกย่องด้วยซ้ำ
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วทำไงถึงจะ เห็นตัวจริงของตัวเองหรือรู้ว่าไอ้ที่เราเป็นอยู่เนี่ยเป็นตัวปลอม
ยังยืนยันว่าจะต้องเห็นความไม่ดีของตัวเองให้ได้มากๆก็คือเจริญสติสัมปชัญญะ
ครับ อืม
เมื่อเห็นความไม่ดีของตัวเองมากๆจิตเขาก็จะเริ่มละเพราะจิตที่เห็นน่ะมันเป็นตัวกุศลเป็นตัวสติ
อืม ครับ
สติพอเห็นสิ่งไม่ดีมากๆก็จะเหลือแต่สติที่เข้ามานั่งในจิตคนคนนี้มากขึ้น
อืม ครับขออนุญาตแทรกนิดเดียวฮะตรงนี้เพราะบางคนบอกว่าเห็นข้อไม่ดีของตัวเองมากๆเนี่ยเป็นการมองโลกในแง่ร้ายหรือเปล่ากลายเป็นคนที่วันๆก็ตำหนิแต่ตัวเองโทษตัวเองแล้วพานให้ตัวเองกลายเป็นคนที่ไม่เจริญก้าวหน้าอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
ค่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายแล้วทำให้ตัวเองไม่เจริญก้าวหน้า
ครับ
แต่ถ้าเห็นตัวไม่ดีแล้วบอกอ๋อฉันจะปรับ
อืม
เดี๋ยวนะตรงนี้สภาวะธรรมนะพี่อาร์ต
ครับ
ตัวสติที่เห็นว่าเราเป็นคนไม่ดีตัวนั้นเขาเป็นตัวกุศล
ครับ
ต้องเห็นไม่ดีบ่อยๆบ่อยๆสติตัวนี้มันจะเข้ามาอยู่ในตัวตนเราเยอะ
อืม ครับ
เขาจะละความไม่ดีเองตรงที่พี่อาร์ตพูดเมื่อกี้จะไม่เกิดโอ้มองโลกในแง่ร้ายทำให้ฉันเป็นคนอย่างนี้ฉันก็ไม่คิดจะเจริญก้าวหน้าไม่คิดจะทำโน่นทำนี่
อืม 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 ครับ
ตัวนี้เนี่ยนะคือไม่ได้มองจริง
คือคิดอย่างนี้ก็ยังปลอมปลอมซ้อนปลอมอย่างเงี้ยเหรอ
ปลอมซ้อนปลอมเข้าไปอีกแต่ถ้าคนมีสติจริง
ฮะ ครับ
เห็นความไม่ดีของตัวเองจริงๆสิ่งที่พี่แอฟพูดเมื่อกี้จะไม่เกิด
อืม
มีแต่ว่าโอ้ฉันเห็นบ่อยฉันเห็นบ่อยอู้เห็นทีขึ้นเอาตายแล้วฉันไม่ดีเยอะมากเลยเหรอในวันหนึ่ง
อืม ครับ อืม ครับ
นั่นแหละตัวสติเนี่ยมันเกิดเยอะไอ้ความเห็นไม่ดีของตัวเรานั่นแหละคือตัวสติ
ครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องหมายถึงว่าไม่ต้องคิดต่อว่าพอฉันไม่ดีแล้วฉันจะนู่นนี่ฉัน
คิดต่อนะฟุ้งซ่าน
คือมีสติไปเห็นไปมีสติไปมีสติมีสติ
จ้ะ พี่อุตส่าห์พูดเพราะแล้วที่เมื่อกี้พี่แอดยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมเป็นประโยชน์แต่พี่พูดเพราะแล้วว่าสิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดแต่การที่คิดอย่างนั้นต่อแล้วเห็นอย่างนั้นนั่นแหละไม่มีสติ
ฮะ ครับ อ่า
นั่นแหละฟุ้งซ่าน
ครับ
นั่นแหละตัวอกุศล
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ต้องสนใจค่ะท่านผู้ชมไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นสนใจว่าดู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 มันเข้าไป
ครับ
ไม่ดีก็ดู
อืม
ชั่วก็ดูดีก็ดูดูไปเรื่อยแล้วไม่ต้องสนใจว่าฉันเป็นคนดีหรือยังฉันยังเป็นตัวปลอมอยู่ไหมฉันเป็นตัวจริงหรือยังไม่ต้องสนใจ
ครับ อืม ไม่ต้องคิดอันนั้น
ไม่ต้องคิดอันนั้น
แล้วต้องเอามาแก้ไขไหมฮะหรือว่าก็ดูไปเรื่อย
ถ้าเกิดสติจริงตัวสติเขาจะบอกให้แก้ไขเอง
ครับ อ่า
มันอยู่ว่าเกิดจริงหรือเปล่า
ครับ
ถ้าสติเกิดจริงเขาจะไม่ทำเขาจะละเอง
อืม ครับ
ละแล้วก็แก้ไขให้มันดีขึ้นก็คือเจริญสติให้มันมากขึ้น
ครับ แล้วพอไม่ทำเรื่องที่ไม่ทำอะไรที่ไม่ดีที่เป็นอกุศล แล้วเหลืออะไรให้ทำล่ะก็สิ่งที่เป็นกุศลเท่านั้นที่ให้ทำ
ก็ดูกุศลไปนั่นแหละดูไปเรื่อยๆจะเห็นว่าไม่ใช่มันนิ่งว่าง
ใช่ไหม ครับ
มันมีที่ให้ดูเยอะเหมือนเราดูหนังดีๆอ่ะเราก็ยิ่งอยากดูใหญ่
อืม ครับ อืมครับนี่ถามอีกแบบหนึ่งบางคนอาจคิดว่า
อย่างนั้น ค่ะ ค่ะ
ปฏิบัติอยู่ศึกษาอยู่ก็ไม่มีตัวตนไงเนี่ยเราไม่มีตัวตนนะ ขันธ์ห้ามานั่งอยู่อย่างนี้เฉยๆ แล้วคิดแบบนี้ มันใช่ไม่ใช่ฮะหรือ
ฟุ้งซ่าน
เอาอย่างนี้ฟุ้งซ่านนะฮะ
ฟุ้งซ่าน ไม่มีตัวตนนะไม่ต้องไปบอกใคร
แล้ว
พอเห็นว่าไม่มีตัวตนนั่นแหละจะรู้นะความรู้มันเกิดนั่นแหละฟุ้งซ่าน
อืม ครับ
พี่เคยล้อไงคะบางคนเห็นตัวเองนั่งอยู่แล้วตัวเองออกไปนั่งนู่นแล้วก็มองเห็นตัวเองอีกทีหนึ่ง
อ๋อเวลากรรมฐานเงี้ย
เวลากรรมฐานแล้วก็มองเห็นตัวเองอีกทีหนึ่งแล้วก็เอามาโม้ใหญ่เลยในวงกรรมฐานโอ้ปฏิบัติเที่ยวนี้ดีมากเลยค่ะพี่ไก่ทำไมล่ะจ๊ะหนูเห็นร่างกายตัวเองหนูออกมาดูร่างกายตัวเองบางคนก็โอ้ปฏิบัติเที่ยวนี้ดีเลยเห็นตัวเองเป็นกระดูกทั้งท่อน
อืม ครับ อืม อืม
เขาเรียกว่าหลงฟุ้งซ่านแต่ตอนที่ปฏิบัติอะพี่ไม่พูดแบบนั้นเดี๋ยวจะเสียกำลังใจมาพูดในทีวีอย่างเงี้ยดีแล้วว่าขอประทานอภัยนะคะ
อืม ครับ ปรุงแต่งแบบหนึ่งใช่ไหม
คุณหลงนะคะคุณปรุงแต่งแบบหนึ่งนะคะเพราะว่าจริงๆนะเขาจะต้องเห็นจริงๆแล้วเขาจะไม่พูด
อ่า
คำว่าเห็นจริงๆอย่าถามพี่นะว่าเห็นยังไงมันเห็นแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่เห็นแล้วเนี่ยมันเตือนใจได้ว่า
อืม ครับ อืม
อ้อมันไม่เที่ยงจริงๆมันเป็นทุกข์จริงๆนะ
ครับ ครับ
มันเป็นของที่ไม่มีตัวตนจริงๆไม่ยาก
ยากไหมครับกว่าจะเห็นแบบนี้
ต้องขยัน
ครับ
คำว่าขยันก็คือไม่ใช่บังคับตัวเองแบบชนิดที่เครียดพอมันเข้าไปในเนื้อในตัวมันจะขยันของมันเอง
อืม
มันจะดูเองนั่นแหละอ๋อนี่เรากำลังพูดด้วยทิฏฐินี่นี่เรากำลังพูดด้วยตัวตนเนี่ย
ครับ อืม
เรากำลังเอาขันธ์ห้าของเราล้วนๆมานำเสนอท่านผู้ชมนี่
อืม
เนี่ยอย่างนี้มันจะเห็นชัดเจนมาก
ครับ
ค่ะเห็นพี่ไอ้ก็เห็นอย่ามาโยนให้พี่เลยตัวเองก็เห็นนะคะ
ก็จะ ครับแนวทางก็เป็นแบบนี้ครับท่านที่ ศึกษาและฝึกปฏิบัติมาบ้างคงจะทราบดีเจริญสติมีสติไว้เรื่อยๆนึกขึ้นมาได้ก็ เจริญสติมีสติมีสติสัมปชัญญะแล้ว ท่านก็จะเห็น
พี่ก็ยัง
ท่านจะรู้ได้
ใช่จ้ะพี่ก็ยังขอเตือนท่านผู้ชมอยู่ดีนะคะ
ครับ
สติกับประมาทมันอยู่คู่กันเหรียญสองหน้าในวันหนึ่งเรามีทั้งสองอย่างทำให้ยังไงให้ตัวสติมันมากกว่าความประมาท
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
ฟังอย่างเดียวก็ไม่ได้ครับก็ต้องปฏิบัติด้วยตัวเองด้วยนะฮะและท่านสนใจอยากจะมาศึกษาครับมีโครงการธรรมศึกษาและปฏิบัติโดย
ใช่ค่ะ
Benz Thonglor ครับถ้าใกล้สามารถมาได้ในวันอาทิตย์ขอเชิญนะครับ 9:30 นถึง 11 โมงครับ เดือนนี้มีอาทิตย์ไหนบ้างโทรศัพท์สอบถามแล้วสำรองที่นั่งกัน 02 714 8888 ครับไม่เก็บสตางค์แล้วก็มี ขนมเครื่องดื่มเลี้ยงด้วยนะครับ
ค่ะ
ส่วนถ้าทางเว็บไซต์ครับอยากจะดาวน์โหลดตอนอื่นมาชมหรือว่าจะเสนอแนะพูดคุยต่างๆก็ที่ www.jetvelahasook.com และที่ Facebook ของคุณไก่นะครับเจตสุภาโพธิคุณพานนท์ add friend กันได้
ค่ะ
ครับในนั้นก็จะมีตอนต่างๆของรายการไป
ค่ะใส่เอาไว้
ลิงก์ให้ท่านได้ชมได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เวลาของรายการหมดแล้วครับ
ค่ะ
มีอะไรอยากจะฝากท่านผู้ชม
ไม่มีอะไรอยากจะฝากค่ะก็เข้าไปใน Facebook ก็ไม่ต้อง ไปพยายามสอนพี่นะเพราะว่าเดี๋ยวพี่หาความรู้พี่เองได้ค่ะ
ครับ ลากันไปตรงนี้นะครับพบกันครั้งหน้าสวัสดีครับ